ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
รู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าว
บอกเก้าเล่าสิบ
เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานหรือเรื่องชาวบ้าน
บอกเก้าเล่าสิบ บอก เล่า ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย เจเล่บิวตี้ เนเจอร์ เอช เอ็ม
สวัสดีครับกลับมาพบกับบอกเก้าเล่าสิบวันศุกร์อย่างนี้นะฮะมานำคนเดียวเลยครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับตลอดสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นมีเรื่องราวมากมายจริงๆครับที่ในบอกเก้าเล่าสิบแต่สิ่งหนึ่งเรากำลังรอลุ้นว่าเอ๊ะอีสานที่กำลังแห้งแล้งกันอยู่เนี่ยอย่าลืมนะว่าเรากำลังจะมีความหวังว่าเออถ้าพายุเข้ามาเนี่ยมันยังพอมีสิทธิ์ฝนตกกันบ้างภาคเหนือตอนนี้เขาเรียกได้ว่าโรงแรมหลายๆที่เนี่ยเต็มกันแล้วเพราะว่าอากาศเย็นหลายๆคนก็อยากจะไปกันที่ภาคเหนือนะครับไปรับอากาศหนาวกันแต่เขาบอกว่าที่น่าไปอีกที่หนึ่งนะฮะในช่วงวันหยุดอย่างนี้ก็น่าจะไปหนองคายเขาบอกว่ามันใกล้ถึงบั้งไฟพญานาคกันแล้วหรือแบบว่าในช่วงที่อากาศอีสานนั้นกำลังดีเราก็ติดตามกันเลยแล้วกันนะครับแต่แน่นอนครับวันนี้ทุกวันศุกร์แบบนี้มาดามจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวครับเพราะว่าเรามีช่วงบอกเก้าทั่วทิศครับยังอยู่เหมือนเดิมครับว่าเราจะเดินทางไปประเทศอินเดียเมืองมุมไบฮะที่ประเทศอินเดียเหมือนเดิมสำหรับ คลิปที่จะนำให้ท่านผู้ชมไปวันนี้เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับจะพาไปดูสิครับว่ามุมไบเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นเมืองที่รวยที่สุดในอินเดียอินเดียนี่คือเป็นเมืองใหญ่มากเป็นประเทศใหญ่มาก มุมไบเนี่ยรวยที่สุดเพราะเขาว่าเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนั้นที่ทำให้เขาเนี่ยรวยรวยเพราะอะไรบ้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในอินเดียมีอะไรกันบ้างและที่สำคัญไปกว่านั้นจะพาไปดูอะไรที่รวยๆฮะบ้านอภิมหาเศรษฐีครับบ้านอภิมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดของอินเดียก็หลังไม่ค่อยใหญ่มากอะฮะคนใช้ประมาณห้าร้อยกว่าคน คนใช้ห้าร้อยคน คุณคิดดูฮะ เออเจ็บปวดดีนะฮะคนใช้ห้าร้อยคนเรียกว่าน้อยคนนักที่จะได้เห็นแต่วันนี้อะเวลาความร่ำรวยอะไรก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นที่มุมไบเราไปดูครับว่า คนอินเดียเขาบูชาอะไรแล้วเขารวยเขาเชื่ออย่างหนึ่งครับว่ามีเทพองค์หนึ่งถ้าเวลาจะขอเงินขอทองขอ ขอเรียกว่าขอโชคขอลาภขอเงินขอทองต้องขอกับเทพองค์นี้เป็นอะไรกันบ้างอ่ะไปช่วงบอกเก้าทั่วทิศกับบอกเก้าเล่าสิบฮะ ท่านผู้ชมครับเรามาถึงมุมไบที่อินเดียฮะเชฟหมีครับ
ครับผม
ที่จริงแล้วตลอดทั้งทริปเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไปแต่เทพ
อ่าฮะ
เทพทางฮินดูทั้งหลาย
ฮะ
คราวนี้ครับเรามาอีกที่หนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็แล้วแต่
ใช่ครับ
เมื่อมาถึงมุมไบปุ๊บจะต้องมาเพราะเขาเชื่อว่าเป็นที่ที่เวลามาปุ๊บคำอธิษฐานทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ
ครับผม
แต่แปลกคือว่าเป็นของมุสลิม
ใช่ครับ
คือตรงนี้คืออะไรครับ
ด้านหลังนี้นะฮะที่เห็นนี่นะครับเราเรียกว่าฮัจญีอาลีดาราคะนะฮะก็เป็นที่เป็นสุเหร่าและเป็นที่ฝังศพของนักบุญมุสลิมท่านหนึ่งก็คือฮัจญีอาลีฮะ
ฮะ
ฮะทีนี้ก็สร้างไว้กลางเกาะกลางทะเลอาหรับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับครับผม
ครับ ฮะ เราจะเห็นนะท่านผู้ชมลองดูนะฮะนั่นคือเป็นคนนะครับทุกศาสนาทุกเชื้อชาติเนี่ยกำลังเดินเข้าไป
ครับผม
ท่านผู้ชมดูภาพอย่างนี้จะเกิดขึ้นทั้งวันและทั้งทุกวันในหนึ่งปี
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็จะมีทั้งคนของทุกศาสนาเข้าไปขอพรกับท่านนักบุญฮัจญีอาลี
คือศพของท่านอยู่ในนั้นจริงๆ
ศพท่านถูกฝังอยู่ในนั้นแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างนึงก็คือ ส่วนที่เป็นที่ฝังศพท่านนั้นใช้หินอ่อนชนิดเดียวกันกับที่ทำทัชมาฮาลนะ
ส่วนใหญ่เขามาขอเรื่องอะไรกันฮะ
ก็หลายเรื่องครับทุกเรื่องนะฮะนะฮะแล้วก็ก็มีความเชื่อว่าขอก็จะสามารถได้รับพรอย่างรวดเร็ว
ครับ
ท่านฮัจญีอาลี
ถ้างั้นเดี๋ยวขอปล่อยตรงนี้แล้วกัน
ได้ครับ
นะครับ ท่านผู้ชมครับและแน่นอนวันนี้เรามาถึงอินเดียแล้วอยากจะเห็นเขาบอกว่าที่อินเดียเนี่ย คือคนรวยก็จะรวยสุดๆคนจนก็จะจนสุดๆคราวนี้อยากจะเห็นบ้านคนรวยเขาเป็นยังไงเขาหลังใหญ่ขนาดไหนฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่นะฮะหลังที่เห็นที่เป็น modern modern เนี่ยนะครับบ้านของอัมบานีครับเป็นคนที่รวยที่สุดอันดับหนึ่งของอินเดียแล้วก็ top สิบของโลก
คนนี้ทำไมเขาถึงรวยฮะ
เขาทำธุรกิจทุกอย่างในอินเดียเลยฮะ เริ่มจาก textile พิมพ์ผ้าแล้วก็หลังจากนั้นก็ขยายธุรกิจทำธุรกิจทุกอย่างในอินเดียฮะ
คนคนนี้แบบที่ถวายเพชรให้พระพิฆเนศทีเยอะๆ
ใช่ครับแล้วก็เป็นคนที่ร่ำรวยมากแต่ว่าตัวเจ้าของบ้านไม่อยู่เพราะมีเหตุผลบางอย่าง
เพราะอะไรฮะ
เพราะเขามีความเชื่อในวัสตุศาสตร์คล้ายๆกับคล้ายๆกับฮวงจุ้ยครับแต่เป็นความเชื่อแบบอินเดียเรียกว่าวัสตุศาสตร์ทีนี้เขาก็เชื่อว่าบ้านเนี่ยสร้างผิดหลักวัสตุศาสตร์ก็อาจจะทำเหมือนผิดฮวงจุ้ยเขาก็เลยไม่อยู่
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนได้ไหมฮะ แน่นอนครับไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกครับเราก็สามารถอัปเดตอัพข้อมูลอัพข่าวสารได้ตลอดนะครับด้วย Unlimited Data Roaming Package จาก เอ ไอ เอส ครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกก็แล้วแต่นะฮะเราก็ไม่พลาดการติดต่อครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับที่เขาเชื่อว่าที่มุมไบเนี่ยเป็นเมืองเศรษฐกิจของอินเดีย
ใช่ครับ
และที่สำคัญเนี่ยเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดของอินเดีย
ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อว่ามุมไบร่ำรวยได้เพราะว่าที่แห่งนี้
ใช่ครับ
คือที่จริงแล้วตรงนี้คือจุดของ
พระแม่มหาลักษมีครับ
ที่คนไทยเรียกพระแม่มหารัศมีเนี่ยแหละพระแม่รัศมีนี่มีความสำคัญยังไงฮะ
เออพระแม่ลักษมี ก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภความร่ำรวยแล้วก็ความสวยงามครับ
ท่านผู้ชมครับเวลาจะขึ้นไปไหว้เนี่ยเราสังเกตดูของดูดูดูของไหว้เขานิดนึงไหมฮะขออนุญาตนะครับ อันนี้ ชุดเท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อคงจะประมาณร้อยรูปีหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าของที่พระแม่โปรดเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าไม่เหมือนที่อื่นก็จะมีเครื่องแต่งตัวแบบผู้หญิงใช่ไหมครับก็มีผ้าทรงต่างๆแล้วก็ดอกบัว
เออ อ๋อเนี่ย ครับ
สีชมพูซึ่งเป็นสิ่งที่พระแม่โปรด
และที่สำคัญนี่
อันนี้ก็คือพวกเครื่องสำอางของผู้หญิงนะฮะกระจกแหวนเท้าแหวนมือเครื่องสำอางเครื่องประดับตกแต่งต่างๆถวายท่านก็เหมือนกับเป็นถวายเครื่องสำอางให้กับเจ้าแม่
คือถวายท่านเลย ท่านผู้ชมฮะเวลามาอินเดียเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะกังวลที่สุดตัวมะดำเองก่อนมาเนี่ยก็กังวลว่าเอ้ยอาหารเราจะทานได้หรือเปล่าจะกินได้หรือเปล่าเนื่องจากอาหารอินเดียเนี่ยเป็นอาหารที่มีเครื่องเทศเยอะพอสมควรแต่อยากจะบอกว่ามาอินเดียครั้งนี้นะฮะอาหารเนี่ยสุดยอดจริงๆน้ำหนักขึ้นมาด้วย ท่านผู้ชมฮะอย่าไปกลัวเรื่องอาหารครับแต่จริงๆแล้วถ้าสมมติมีโอกาสเนี่ยหลังทานอาหารปุ๊บสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นตัวช่วยของมาดามครับที่ไม่กลัวเรื่องกลิ่นปากเลยก็คือนี่ฮะยาสีฟันซอสครับกลิ่นปากแค่ไหนก็เอาอยู่ไม่เชื่อถามคนที่ใช้ซอสดูสิครับซอสเค็มแต่ดี ครับท่านผู้ชมครับเรายังจะเดินทางที่อินเดียกันต่อยังอยู่มุมไบกันอยู่ครับท่านผู้ชมฮะตลอดทั้งเดือนนี้คุณเชื่อไหมครับว่าเมืองมุมไบที่เขาว่ารวยที่สุดของอินเดียเนี่ยยังมีอะไรที่ให้น่าค้นหาเยอะๆเลยฮะอย่างพระพิฆเนศองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของอินเดียเรียกว่าเป็นประธานของพระพิฆเนศทั่วโลกเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราได้ดูกันแน่ว่าพระพิฆเนศองค์ที่เรียกว่าเป็นประธานของพระพิฆเนศที่เราอยู่ที่บ้านพระพิฆเนศไม่ว่าจะอยู่ไหนก็แล้วแต่ต้องไปที่นี่ก็ถือว่าเป็นประธานที่สุดครับและแน่นอนนะครับการเดินทางครั้งนี้ต้องขอขอบคุณครับการเดินทางดีๆจากพี่สาหร่ายนะครับบริษัทเที่ยวรอบโลกครับที่ทำให้ทริปนี้มีความสุขตลอดทริปครับและก็อุ่นใจตลอดการเดินทางด้วยแพ็กเกจสุดคุ้ม Unlimited Data Roaming จาก เอ ไอ เอส ครับออนไลน์ได้ไม่อั้นทั้งวันเริ่มต้นเพียง สามร้อยห้าสิบบาทต่อวันนี่แหละฮะบริการข้ามแดนอัตโนมัติที่ดีที่สุดของมาดามครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อไปอินเดียก็คือการกินนะครับอาหารอร่อยแต่แบบไม่ต้องกังวลยาสีฟันซอสครับกินปากแค่ไหนก็เอาอยู่ไม่เชื่อถามคนที่ใช้ซอสดูสิครับซอสเค็มแต่ดีฮะท่านผู้ชมครับยังติดตามกันอยู่นะฮะเรายังไปกันอีกหลายประเทศเรายังมี plan กันอีกไปอีกหลายประเทศทริปหน้าไม่แน่นะฮะเราอาจจะหาท่านผู้ชมร่วมเดินทางไปกับเราด้วยครับเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะครับแต่อ๋อวันนี้ซอสมีคำถามให้ได้ร่วมสนุกกันครับกับกิจกรรมซอสครับเลียนแบบกันไม่ได้พระแม่ลักษมีเป็นเทพแห่งอะไรฮะ พิมพ์บอกเก้าทั่วทิศหนึ่งโชคลาภบอกเก้าทั่วทิศสองปัญญาฮะส่งคำตอบมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเก้าเก้า สำหรับห้าท่านแรกครับที่ตอบถูกจะได้รับที่ระลึกจากผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอสส่งไปดูแลคุณถึงบ้านครับตอนนี้ยาสีฟันซอสนะครับมีกิจกรรมพิเศษที่จะเรียกว่า ส่งไปให้ท่านผู้ชมได้ใช้กันเลยครับอ่ะพูดถึงอินเดียช่วงหน้าเรามาอัปเดตสิครับว่าดาราของเราคนหนึ่งที่ได้เดินทางไปอินเดียแล้วเนี่ยกลับมีข่าวว่าเขาโดนตัดบทลดความสำคัญในหนังบอลิวูด บางคนบอกว่า เออผู้สร้างจะขอมีอะไรกับเขาแล้วเขาก็ ไม่ยอมมีด้วย เขาเชิญนักข่าวไปที่อินเดียแล้วอยู่ดีๆก็เชิญนักข่าวมาแล้วบอกว่าไม่ไปละทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นยังไงช่วงหน้าเรามารู้กันกับคุณแอน คุณแอนนะคุณแอนน้องของคุณชยามิตรชัยหรือคุณแอนมิตรชัยนั่นเองฮะเดี๋ยวกลับมาสักครู่กับบอกเก้าเล่าสิบฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดยยาสีฟันซอลเค็มแต่ดี
ครับท่านผู้ชมครับเราจะรวมเหตุการณ์ซึ่งการันตีด้วยความแปลกครับแต่แฝงไปด้วยความเชื่อตามแบบฉบับของคนไทยนะฮะจากทั่วทุกสารทิศทั้งหมดห้าอันดับมาให้ชมกันเราขอเริ่มจากอันดับที่ห้าเลยฮะเป็นที่ฮือฮาในจังหวัดศรีสะเกษมากๆเมื่อชาวบ้านเนี่ยพบเห็นไข่ประหลาดมีลักษณะเป็นรูปกลมๆฮะเหมือนกับเออเป็นวาวๆแล้วก็เรืองแสงมีอยู่หลายสีจำนวนนะครับเจ็ดสิบแปดฟองเจ็ดสิบแปดฟองชาวบ้านเนี่ยต่างพากันเชื่อเออเนี่ยแหละคือไข่พญานาคเนื่องจากพบเห็นรอยคล้ายกับรอยพญานาคที่บริเวณใต้ถุนบ้านครับด้านเจ้าของบ้านเปิดเผยว่าได้ฝันว่ามีพญานาคเนี่ยหัวสีแดงเนี่ยเลื้อยเข้ามาในบริเวณบ้านแล้วก็ขอมาอาศัยอยู่ด้วยพร้อมกับฝากลูกไว้จำนวนเจ็ดสิบแปดตัวพอตื่นเช้ามาก็พบกับไข่ประหลาดเนี่ยครับที่เขาบอกเป็นไข่ประหลาดหลากสีเนี่ยนะฮะทั้งหมดเออจึงเชื่อว่าเนี่ยแหละตามความฝันว่าพญานาคมาฝากลูกเอาไว้ตามที่ได้เขาฝันนั่นคืออันดับที่ห้าครับอันดับที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆเลยครับเมื่อฤาษีพุทธจรัญนะครับหรือดรจรัญนันทสุธานนท์อดีตผู้จัดการวงดนตรีชื่อดังครับ The Impossible เนี่ยแสดงการเหาะลอยตัวกลางอากาศเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยวัยเจ็ดสิบปีครับโดยระบุว่าการฝึกลอยตัวเนี่ยไม่ใช่การแสดงนะฮะ ปาฏิหาริย์แต่เป็นการฝึกจิตใจแล้วก็ร่างกายตามวิชาโยคะศาสตร์คือหมายถึงบอกว่าถ้าคุณเรียนโยคะศาสตร์เนี่ยคุณก็สามารถเป็นอย่างนี้ได้นะฮะจะนั่งขัดสมาธิพนมมือแล้วก็หลับตาครับแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อบริเวณก้นสะโพกรวมทั้งตัวทั้งหมดเนี่ยในการยกตัวขึ้นสปริงตัวขึ้นมาในอากาศนะฮะเมื่อตกลงมาสปริงตัวก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆคล้ายๆกับกายกายกระโดดเขาว่าอย่างนั้นมาอันดับที่สามครับเป็นเรื่องฮือฮาไปทั่วจังหวัดพังงาครับเกี่ยวกับการเสียชีวิตของจำได้ไหมฮะนางสาวระรวยครับอายุสามสิบเจ็ดปีแปลกตรงที่ว่าเธอเนี่ยรู้ตัวก่อนเสียชีวิตเธอก็เรียกเพื่อนบ้านมาสั่งเสียล่ำลากันเสร็จนะฮะแล้วก็บอกว่าอย่าเศร้าอย่าเศร้านะครับให้ทุกคนมา เต้นกันหน้าศพให้ลื่นเริงเพื่อนก็รับปากเพราะคิดว่าเธอน่ะพูดเล่นแต่แล้วพอวันรุ่งขึ้นครับนางลารวยก็ได้เสียชีวิตจริงๆซึ่งก็สร้างความตกอกตกใจเป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็นางลารวยเนี่ยก็ยังแบบว่าลุกเข้าบอกกระซิบบอกหวยจำได้ไหมฮะตอนนั้นบอกหวยลูกชายวัยสี่ขวบชาวบ้านแถวนั้นถูกหวยไปตามๆกันเลยครับนี่คืออันดับสามที่ยังได้อยู่ครับเรามากันที่อันดับสองครับเมื่อกี้รู้วันตายของตัวเองแล้วอันดับสองเนี่ยเรามาพูดถึงข่าวเด็กหญิงวัยสองขวบเศษครับที่จังหวัดชัยภูมิครับป่วยเป็นโรคเรื้อรังมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาแต่กลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งครับขณะที่กำลังเตรียมร่างเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาภายหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วกว่าสามชั่วโมงซึ่งทางการแพทย์ยังหาคำอธิบายไม่ได้ครับเกี่ยวกับเหตุคนนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งมาถึงอันดับที่หนึ่งครับเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วประเทศก็คือปู่อือลือครับที่บึงโขงหลงครับที่จังหวัดบึงกาฬตามความฝันของตำรวจท่านหนึ่งนะครับท่ามกลางประชาชนนับหมื่นนับแสนทีวีทุกช่องเนี่ยจะต้องไปถ่ายเราก็เห็นเป็นงูคล้ายกับงูตัวใหญ่บิดว่ายไปไปมานะฮะต่อหน้าคนชมกว่าห้านาทีครับทั้งนี้พญานาคปู่อือลือถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวบึงโขงหลงที่ทุกวันนี้ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ครับนี่คือห้าความเชื่อครับท่านผู้ชมครับก่อนจบรายการวันนี้ซอลส์นะครับซอยยิ้มได้เลียนแบบกันไม่ได้ขอเชิญท่านผู้ชมครับร่วมส่งภาพรอยยิ้มที่มั่นใจใครก็เลียนแบบไม่ได้อัปโหลดมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอกเก้าเล่าสิบ ห้าภาพที่ได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศนะครับจะได้รับของที่ระลึกจากผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลส์อีกด้วยครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่เราได้มาเตรียมให้ครับสัปดาห์หน้านั้นเรายังกลับมาเจอบอกเก้าเล่าสิบได้เหมือนเดิมวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ทันไหม